สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางนะครับ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องทั้งสปปและก็ ทางกัมพูชานะมื้อนี้ช่างประสานมีเรื่องสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ มีคำถามจากพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านนะครับสงสัยนะครับ ถามมาหลายแห่งนะครับคำถามที่หนึ่งถามว่านะครับ รถแทรกเตอร์นะครับคันเฮาถอดท่อ เดิมออกใส่ท่อโล่งจะมีผลต่อเครื่องยนต์บอจะมีผลเสียต่อเครื่องยนต์บอ อันนี้ช่างประสานก็ตอบเลยนะครับว่าบ่มีผลหยังนะครับ ช่างประสานเปรียบเทียบง่ายๆนะครับว่าระหว่างเฮาเป็นหวัดกับบ่เป็นหวัด ตอนใดเฮาหายใจโล่งนะครับ ก็เปรียบเทียบเสมือนท่อนะครับท่อเก็บเสียงกับท่อโล่งตัวใดจะระบายไอเสียดีๆกว่านะครับ ต้องท่อโล่งแม่นบ่ครับท่อโล่งจะระบายไอเสียดีๆกว่า ซึ่ง การระบายไอเสียได้ดีกว่าจะส่งผลบ่ให้เครื่องยนต์เฮาฮ้อนนะครับ คือเวลามันจุดระเบิดมันมันระบายไอเสียออกมันก็โล่งเลยนะครับคือระบายความความร้อนออกได้เลยทันทีซึ่งท่อโล่งเนี่ย จะมีผลเสียอยู่นะครับคือเสียงมันจะดังนะครับถ้าเสียงดังปุ๊บมันก็จะไปเฮ็ดให้ ประสาทการได้ยินของหูเฮาเสื่อมลงนะครับฟังเสียงท่อครับ อืมเฮาอาจจะเป็นคนหูอื้อหูตึงในอนาคตก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอานะครับว่าเฮาจะเอาแบบดังหรือแบบบ่ดังนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่พ่อพ่อแม่พี่น้องมักหรือบ่มักนะครับก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นสไตล์วัยรุ่นเนาะสไตล์วัยรุ่นเนี่ยต้องมักท่อดังนะครับ <laughs> แม่นบ่ครับสายวัยรุ่นนะครับ อ่า คำตอบสุดท้ายก็คือว่านะครับท่อโล่ง บ่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับแต่ว่า จะมีผลต่อระบบการได้ยินของเรานะครับคำถามที่สองครับอ่าพ่อแม่พี่น้องถามมาว่า อ่ารถ แอล สี่สิบ สตาร์ทติดแล้วดับนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันครับ เป็นจังไหนครับหลังจากเบิ่งคลิปแล้วนะครับ คืออาการที่สตาร์ทติดดับนี่มันเป็นเรื่องปกตินะครับอืมมันปกติจังไหนเพราะว่าอ่า แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับ คือระบบสตาร์ทเนี่ยนะครับเพิ่นจะอ่า อ่าถูกควบคุมโดยอ่า แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำนะครับ หรือว่าน้ำมันเครื่องหน่อย น้ำมันเครื่องขาด ปั๊มบ่ดีนะครับ แรงดันบ่สามารถไปหล่อลื่นส่วนใดนะครับ ระบบสั่งดับเครื่องทันทีนะครับ งงบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงครับ แรงดันน้ำมันเครื่องต่ำนะครับ ระบบไฟเพิ่นจะสั่งดับเครื่องทันทีนะครับ อ่าเพราะอีหยังครับ เพราะว่าป้องกันชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เสียหายนะครับ สำหรับในกรณีที่น้ำมันเครื่องขาดนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องขาดปุ๊บเฮาเฮาบ่ฮู้ตัวว่าน้ำมันเครื่องเฮาขาดนะครับ อ่าเฮาใช้งานไปรถเฮาอาจจะเสียหายนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่นป้องกันตัวนี้นะครับ อ่าถ้าแรงดันน้ำมันเครื่องเฮาต่ำนะครับ น้ำมันเครื่องเฮาหน่อยเนาะ ถ้าหน่อยปุ๊บแรงดันมันก็จะต่ำเพิ่นจะสั่งดับเครื่องทันทีนะครับเพื่อป้องกันชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เสียหายนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องคงจะหายสงสัยแล้วนะครับสำหรับอ่ารถอ่าจอดไว้โดนแล้วก็สตาร์ทติดแล้วก็ดับสตาร์ทติดแล้วก็ดับนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเฮาสตาร์ทประมาณสัก สองสาม เทื่อมันก็จะติดปกตินะครับ ตัวนี้จะเกิดขึ้นแต่รถรุ่น แอล สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็สำหรับรถที่จอดไว้โดนนะครับ มันก็เป็นนะครับ แต่ถ้าสำหรับรถที่เฮาใส่ซุมือนะครับสตาร์ทซุมือนี่ก็บ่มีปัญหาครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องถามมานะครับ ตามคลิปที่เบิ่งนะครับ ถือว่ารถเฮาปกติทุกอย่างครับบ่น่าเป็นห่วงนะครับ ที่สำคัญให้เฮาเช็คพวกรอยรั่วต่างๆนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่างประสานนะครับเด้อสวัสดีครับ